ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ทางเราช่องและเพจหมาแกะหนังก็ขออนุญาตมาแกะทีเซอร์แรกของเรื่อง ชพ หนึ่ง สมรภูมิคืนชีพ หรือว่า Operation Undead นะครับ ก็ทางเราก็ได้ลง คลิป ตัวอย่างที่เป็นซับภาษาอังกฤษให้กับต่างชาติมาดูนะ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นหนังซอมบี้ที่มีฉากหลังอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองที่ญี่ปุ่นได้มาบุกไทยนะครับโดยผู้กำกับของเรื่องนี้ก็คือคุณก้องเกียรติโขมสิริที่เคยทำไตรภาคของขุนพันธ์แล้วก็ ขุนแผนฟ้าฟื้นด้วยครับ ก็เหมือนเดิมครับอาจจะมีสปอยถ้าเดาถูกนะครับ ในทีเซอร์สั้นๆเนี้ยเราจะได้เห็นสงครามริมหาดที่ทหารญี่ปุ่นมาบุกเมืองไทยนะครับ แล้วเราจะได้เห็น ดาบซามูไรที่ปักอยู่ด้านหลังครับ โดยเรื่องที่ปล่อยมามันจะอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะครับอาจจะมาจากคำย่อว่าชพอาจจะมาจากคำว่าชุมพรนะครับ ซึ่ง เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ ญี่ปุ่นได้รุกรานยกพลขึ้นมาบนบกของเมืองไทยนะครับ คาดเดาว่าเรื่องราวนี้จะอยู่ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สองและแล้วก็ ทางญี่ปุ่นแล้วก็ไทยก็ได้ยุติสงคราม จากการขึ้นบกนี้ไปแล้วนะครับ จากเนื้อเรื่องที่ทางเราได้ข้อมูลมาจากคุณรีวิวเหลือๆนะครับมันจะมี ทหารที่หลุดหายไปสิบสองนาย ซึ่ง น่าจะเป็นทหารที่หนีทัพหรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า อาจจะโดนไล่กัดจากกล่องปริศนาที่มี ซอมบี้หลุดมาด้วยครับ ก็ตัวละครหลักนี้เราจะได้เห็น เมฆที่เป็นพี่ชายที่รับบทโดยคุณนนกุลนะครับ ส่วนคนน้องจะ เป็นหมอก ที่เป็นทหารหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับการเป็นทหารนะครับรับบทโดยอัตอวัฒน์นะครับ โดยในฉากนี้เราจะได้เห็นการพรางตัว เพื่อหนีจากพวกผีดิบในถ้ำก็เป็นได้นะครับ สังเกตจากการจมลงไปในน้ำด้วย แล้วก็ ตัวหนังเหมือนจะเล่าสองไทม์ไลน์นะครับ ช่วงที่ ญี่ปุ่นได้มาบุกไทยแล้วก็หลังจากที่ญี่ปุ่นได้ยุติสงครามลงไปนะครับก็เป็นไปได้นะว่า ตัว หนังอะหลักๆแล้วมันจะเล่าช่วงหลังจากสงครามได้ยุติลงไปแล้วนะครับก็ถ้ำนี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นถ้ำไหนนะครับอาจจะเป็นถ้ำเขาเกรียบก็ได้ครับที่อยู่ในเมืองชุมพรครับ ก็เรื่องนี้ดูแล้วน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากหนังอย่าง Overlord นะครับ ก็เป็นหนังซอมบี้ จะเรียกซอมบี้ก็ใช่อะนะ ก็เป็นหนังซอมบี้สงครามโลกครั้งที่สองที่ทีมทหารต้องไปหยุดกองทัพนาซีครับ แล้วก็เยาวชนทหาร สิบสอง นายเนี่ยก็น่าจะเป็นผีดิบไปแล้ว แล้วก็อาจจะอยู่ในถ้ำเพื่อหนีจากแสงสว่างก็ได้ครับ แล้วก็ภารกิจที่เราเห็นนี้ก็อาจจะเป็นการที่พวกเขาเนี่ยต้องไปกวาดล้างซอมบี้พวกนี้ให้หมดนะครับ ก็นี่ก็เป็นทุกอย่างที่เราเห็นในทีเซอร์แรกของชพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพ Operation Undead นะครับ ก็ผมก็ได้ทำโพสต์ที่เป็นบทความแกะตัวอย่างลงเพจไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถไปดูกันได้ครับ ก็ชพหนึ่ง สมรภูมิคืนชีพ Operation Undead หนึ่ง สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาแกะหนังด้วยนะครับ